สวัสดีครับ ครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ
ไหม
เรามาเยี่ยมน้องวันใหม่นะครับ สวัสดีสู่ช่องนะครับ
ผมรู้รู้
ควาญหมัง ชอช้างsurinนะครับ ผม
เย่
อ่าก็นะครับ
เย่ โอ้
เอ่อน้องวันใหม่นะครับน้องวันใหม่แม่ของนะครับป้าทองใบนะครับ
ไปมาเล่นแล้ว ไปก็ว่าแต่ใต้แล้วมาท้อนว่ะพูดทองแล้ว
ลูกของป้าทองใบครับ ลูกของป้าทองใบนะครับ ก็
แม่
ครับ
มีกันหาย
อันนี้มาเจอนะครับ
ไป
อยู่ที่บ้านนะครับ ยังไม่ได้เข้าป่านะครับ ก็เลย มานะครับ
เออมาลูลูพุ่งเออ
อ่าพาคนนั้น
เอามาลูลูพุ่ง
ก็
เอาลูลู
มาเยี่ยมน้องนะครับ
ผมเออมือใหญ่เนาะ
เออ
มือใหญ่แม่พ่อก็ใหญ่แม่ก็ใหญ่
เออครับอ้วนท้วนสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ
แม่ห่าง
ผม
ซ้ำลงแม่เธอเนี่ย เออ
เออ นะครับ
เออ
น้องอ้วนนะครับ ตัวใหญ่เร็วนะครับกี่ปีนี่
หางหางงาม ตีบ่ต้อง
สี่ปีเจ็ดเดือนโอ้
ปันสร้างหกเจ็ดเดือนนะ
ปันช้างหกเจ็ดปี
ปันสร้างหกเจ็ดปีเออ
มันช้างหกเจ็ดปีเลยนะครับ นี่
มีความนิ่งเด้อ
ดูครับ นิ่งไม่เป็นนะครับ
นะ
นิ่งไม่เป็นนะครับ อ่าก็นะครับ
ลุก อ่าซอยมาพุทธไหนมาจีทางนุข้าง
อืม
อ่าใส่สนายเถอะ
เออให้
เออแม่บ่มีบ่มีขนาดได้แม่
เออ
ต้องใบต้องใบต้องใบบ่มีขนาดหรอก
มาตั้งพ่อมันเนาะ แม่ทองใบกับพ่อโดเรมอนเนาะ
หางล้วน
ครับก็เหลือเชือกเดียวนะครับ ที่นะครับ ทับมานะครับพ่อโดเรมอนเหลือเชือกเดียวนะครับ ลูกนะครับ
เอ๊ะ
น้องวันใหม่นะครับ น้องวันใหม่ ตอนเห็นนะครับ ปี ปีก่อนนู้น
ไม่ คุณ
ครับ ยังเล็กๆอยู่เลยครับ
ตัวไม่สมกับอันนี้เลยตัวไม่สมกับอายุเลยเบิ่งว่ะ
ตัวไม่สมกับอายุนะครับ อายุสี่ปีเจ็ดเดือนนี่โอ้
ใหญ่
ใหญ่ครับใหญ่
ขาเบิ่งว่ะเบิ่งขาเบิ่ง
ดูขาครับล่ำมากเลยนะครับ ผมเหมือน
ช้างช้างสี่ปีหามาเทียบกันเลยนี่มันมีหรอก
ครับเหมือน แม่กับพ่อเลยครับ
เห็นบ่ บันทายไปทางคอมันเลยหลังกับมาฮักนำมันคือแม่เลย
เนาะ อืม
เบิ่ง
ได้ได้พ่อมาเยอะนะครับ
ใหญ่
ได้พ่อมาเยอะนะครับ แม่ไม่มีขนายนะครับ แต่ลูกมีขนายนะครับ
เบิ่งบันทายผมมาฮักเลย
มันท้ายท้ายก็ไม่หักครับ หลังก็ไม่หักนะครับ
คนหางก็มี
หลังโก่งนะครับ ผม
เบิ่งว่าบันทายใหญ่คือพอไปเบิ่งบันทายพอกันเลยจังซี่เลย
เอา แม่แม่ทองใบไม่มีหางนะครับ
อ้าว
หางกุดนะครับ ลูกมีหางอู้ไปทางพ่อมาเลยครับทรง
บันทายใหญ่ให้
ครับทรงในทรงครับพ่อโดเรมอนนะครับ
เอา
ผม
เอาเอาเออแม่แม่แม่
ทรงโดเรมอนนะครับทรงพ่อโดเรมอนมาเต็มเลยครับ
เออเบิ่งดาบ
มาเต็มเลยครับ
เอา เออให้กดละ เออ
ครับ
ดาบก็ตะโกหมด ตอนบ่ร้องนี่เนาะ
มามากอดได้มองเนาะ
เออ
อ่ะก็นะครับ
น้อง
น้องเพิ่งนะครับ
เอ๊ะ
ไปเที่ยวมานะครับ
โอ้ยแม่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  แม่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 
ก็นัดมาเล่นนะครับ มาเล่นด้วยนะครับก็เคยอยู่ด้วยกันนะครับ
เย้เย้ เย้แม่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 
ได้นะมัม
แต่คือละ
ได้นะมัม
ปืนฮะ
ได้นะ
เดี๋ยวตัวแต่ห้าเนาะ
เออ
ปืนปวดไหม
อ่า น้องโตแล้วนะครับ น้องโตแล้วนะครับ เล่นก็จะเล่นแรงนะครับ สวัสดีพี่ควาน
สวัสดีครับผม
ครับ โอ้พี่ควาน
ลูกกับหัว
ต้อง ท่วมหัวเลยนะครับ ก็สายฝนจะสูงอย่างนี้ไหม
ดูเหมือนกันแหละแต่ไม่หนา
สายฝนจะสูงกว่านี้นะครับผม
แต่ไม่หนาดิ
แต่สายฝนจะหุ่นเพรียวนะครับ
แต่ไม่น่าจะสูงขนาดนี้แต่พ้นสี่ปีห้าปีไม่น่าจะสูงเท่านี้
สิ ไม่ไม่สูงเท่านี้หรอก
แต่นี่หนา
นี่หาตัวจับยากนะครับอายุรุ่นเดียวกันนี่หาตัวจับยากนะครับ
หามา หามาใส่เลย
หามาใส่ได้เลยนะครับโตเร็วมากๆเลยนะครับผม
สมบูรณ์ด้วยสักเนื้อหนังงาม
ก็ เหมือนเหมือนเหมือนควานเนาะควานตัวโตยกยกนะครับ
ไอ้เออ
ขี้เล่นนะครับขี้เล่นครับแต่เนื้อหนังนี่อู้สุดยอดเลยครับเหมือนช้างตัวใหญ่เลยนะครับผม ช้างสี่ปีเนื้อหนังนะครับแน่นแล้วนะครับผม
เอาเราเชียงกี่
เสียง อ่าลองเสียงลองเสียงก่อนเร็วเสียงก่อน สวัสดีก่อนเร็ว เสียงไหนจุบก่อนเสียงเร็ว ไหนจุบแบบไหน
เอ้ยไอ้เราเชียงกันน้อยตัว
เสียง เสียงเร็ว
สวัสดีเป็นไหมควานควาน
สวัสดีเป็น
ไหนลองดูดิครับ
ควานสวัสดีเป็นไหมควาน
ควานสวัสดี อ่า
เออขอเล่ากันวิทย์เลยตัว
อ๋อก็ครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับพี่ควาน
ไม่เป็นไรนะเพิ่มไหม
เสียงสวยนะ
ไหนเสียงดังมั้
ควานตองควานตองนะครับ
เสียง
ไหน
เสียงเสียง
เสียงก่อน
เสียงก่อนเสียงสวย
ไหนเสียงไหนไหนบอกเสียง
นี่เสียง
เสียง เสียงสวย
อืม <laughs> ชักกึกแล้วนี่
เด็กน้อยจำเสียงหรอ
ฮะ
เสียงมันดังมานี่
เสียงทั้ง
ใช้เสียงอยู่ใส่
เสียงสวยเสียง
ไหน ไหน
น่ะ
<laughs> อู้
เร็ว
อ่ะ
สูงใหญ่ เอ้า นาย
บุเตตองอะไรบุเต
แบบเออจริงแน่ไอ้ไม่ใส่อ๋อคือแม่เฮ้ย
โย โย
พี่ก็นอนหันหมดไอ้มักแก้เลย
เออ
มักไปนั่งอยู่แต่ทองกันนี่
อืม
ไปไหนเด้อ นี่ตอนนี้มักคนเล่น
ขี้เล่นนะครับขี้เล่นนะครับอ่า น้องวันใหม่นะครับ
เออมึงขามึง
เออ
ตันไหม
อ้วนมากๆเลยนะครับอ้วนแล้วก็
สมบูรณ์
ล่ำมากเลยครับดูดูดูหาง
ทางแม่ทาง
นี่
แม่ไม่มีหางเนอะ
ไม่มีหางครับลูกมีหางนะครับผม
พ่อเขาก็หางออกหน่อย
เนาะนี่ทำไมวันใหม่นะครับ
ๆท้ายสวยมึงท้ายไปครับท้าย
ได้ ได้หมดเลยนะครับผม มือครับมือใหญ่
สันมือกันไง
อือ
นายดึงโยกวะฮะ
มือใหญ่
เนาะ นายยกแข่งแบบไหนวะ แม่ก็ไปโยกเลยนุก็ไปโยกเลย
อืมโยกโยกโยก
นุนุยังโยกเลยเนี่ย
อืม
อีทองใบก็โยกเลยเนี่ย
โยกเหมือน
ตอนนี้โยกข้างเลย
โยกเหมือนแม่กำไร
อืมโยกข้างนะ
ครับ อ่ะก็นะครับ ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดติดตามครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องเราด้วยนะครับก็ครับ เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับสวัสดีครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม
มองหัวโล่งโล่งเลยนะสองเสาอีกเลย